โดยกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนเนาะ โดยสิมาหายายผู้หนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะยายคนนั้นก็ชื่อว่าแม่รอดเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็สไลด์สิไปทักไปทายไปถามเพิ่นเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะว่าเพิ่นอยู่จังใดกินจังใดเนาะสไลด์ก็ยังบ่ฮู้จุดหมายปลายเหตุเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สไลด์สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเด้อเนาะไปเลยก็มาถึงเฮือนซ่านพ่อแม่เพิ่นแล้วเนาะ โดยสบายดีนะแม่เอ้ย
สบายดี
สบายดีล่ะโดยเนาะ
เออนึกในนั้นแหละ
โดยเนาะ ขออนุญาตถามอีหล่าชื่อหยังลูก
ข้อยชื่อนางรุ่น
ชื่อนางรุ่นบ่แม่เด้
โดย
นางวิน
แม่นางวินเนาะ โดยเป็นหยังหาเป็นหยังเจ้าฮะ
ข้อยเป็นเป
เป็นเป้เป็นเป้เป็นรอยเห็นบ่
อืม
โดย
โดยเนาะใช้มือเจ้าน่ะเบิ้งมือให้เหยียดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ้งโดยมันมันสิเป็นแบบนี้เลยบ่
เออนั่นแหละ เป็นในนี้เลย
โดยเนาะ
จับเพลือกันไม่ได้
แบบเหยียดที่ตลอดบ่ โดยเนาะ
กำเพลือกันไม่ได้
โอ้ แม่อยู่จักคนน่ะ
ท่านี้แล้ว
ทอสองคนนี่ อ้าว ลูกเต้าญาติพี่น้องบ่มี
แม่เขาก็ไปน้ำโพมาแล้ว
มีก็ไปน้ำลูกน้ำผัวเนาะออกไปไผไปมันเนาะโดยก็อยู่ในเพื่อน
เออ ขันเขาไม่เจ็บเป็นได้อุ่นเขาจังมาขันไม่ไม่เจ็บเป็นอยู่ดีไม่แห้งเขามีมาเขาอยู่ศพไม่รู้
โดย โดยเนาะวันนี้ก็ แม่ก็อยู่สองคนแม่ลูก อ้าวบ่ได้เฮ็ดหยังบ่ให้หน้าตะกร้าแม่เด้
นี่แหละเอ๊ะพี่เราอยู่ชื่อชื่อกินเขา
ซื้อกิน โดยเนาะ
สามปีสี่ปีแต่ชื่อกิน
โอ้
ไม่ได้เอ็ดพี่เราเอ็ดเป็นไม่ได้แม่ก็ตั้งน้ำกันไม่ได้เอ็ดนักกันไม่ได้แม่
โอ
แม่เป็นเป็นนิ้วทงบีเป็นมะขลัง
้ เป็นมักขลังเนาะโดยเนาะบัดอีนางนี่บัดเป็นเปี้ยเป็นรอยเนาะ
เป็นในนี้ เออ
ต่างคนต่างเป็นพยอกพญาเฮ็ดหยังบ่ได้
พญาติไม่คือกัน
โดยเนาะ
อยู่นำกัน
อืมโดยโดยพ่อแม่พี่น้องไงเนาะโอ้
ขันลูก แก่ไปละใคร
แล้ววันนี้เวลาเราย่างเราย่างนี่บัดเราอยากล้มเราล้มรถบ่
เออ เอาไปเตะพี่ลูกก็ล้มปุ๊บล้มเราได้
โดย โอ
อย่าชัก้นะชักโลด
โดยเนาะ อันนี้เขาเอิ้นว่าอหย่างว่าคนบ้านเฮาเขาเอิ้นว่าว่าหมูเนาะ
อืม
โดยแต่ว่าเราก็ตีนมือเราก็เกิดมาเป็นแบบนี้เราบอกว่าได้ได
เป็นในนี้เลยแต่เกิด
โดย บ่ได้เจ็บบ่นาง บ่ได้เจ็บบ่
นั่นที่เฮาเช้า
โอ
ชาว้เจ็ดชาแปดปี
ข้อยบ่ได้มอง
บ่ได้มึนบ่ได้เป็นหยังแต่มันเป็นแบบนี้เนาะ
หมู่หามเด็กได้รู้หมดแล้ว
โอ้แต่เรายังบ่มีลูกมีผัว
มัน อ๋อแม่แม่พี่เราไม่ได้ไปโชว์อยู่แต่เฮิร์นนะแม่
อยู่แต่เฮิน อื
ใช่ชอบเป็นหมู่นิดหน่อยไปจับพี่เลย
ม บ่จักหยังเนาะแบบแบบคนแปดสิบเนาะบ่ฮอดร้อยเนาะ
เออไม่ถึงเลย
โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องไอ้ป้าชีวิตเราก็เป็นตาดูโตนเนาะเพราะว่าตีนมือเราก็เฮ็ดใช้งานใช้การบ่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
จำมันจะเป็นละใครก่อนได้ นางเอาแล้วมันเลยมันสิปูดแหง
อื ม
เงาแล้วนะ
โดยโดยเนาะ ป้า ให้แต่ละมื้อนี่กินข้าวกับหยังเจ้าค่ะมีแนวกินอยู่บ่
ชื่อกินกบปลา
โลยเนาะ
หรือไม่ก็กินไม่ได้แม่
บ่ได้ไปหาบ่จ้ะบ่ได้ไปหาอยู่แนวกิน
ไม่หาพี่ลือลูกไม่เฮาไปชื่อ
มาเพิ่นเขาว่าแม่ไปว่าย่านนางนี่ซักเนาะเขาว่านางนี่ซักแม่บ่อยู่บัด
อืม
ย่านว่าบ่เห็นเนาะ
อืม
โดย
มีไป
โอ
เธอได้เธอมีได้อันกินเธอได้เงินแหละชูกินเธอไม่ได้แหละยา
้ โอ้เอาข้าวน้ำได้ค่ะแม่ซื้อเอา
ชู
ซื้อเป็นกระสอบหรือซื้อเป็นโล
ชู ชูเป็นกระชอบละมาละชีละกินเฮิงส่งไม่รู้
อืมสอบซื้อเป็นกระสอบข้าวเปลือกนี่
อืม
ไม่ได้ซื้อเป็นข้าวสารบ่
อืม
โดยเนาะ
อืม
โดย อืม
ขอไปหาขอน้ำเอ้ยน้ำน้องลูหลาดเป่าละแสนเพื่อละเฮอเป็นเป่าคาเป้
เนาะ โอ้ให้เปล่าข้าวเปลือก
เธอไม่
โดย
เออเธอได้แหละได้ขอเธอไม่ได้แหละไม่ได้ขอน้ำมู
อืม โดยเนาะ ป้า
เธอแหละ ขอกินแล้วไม่มีเขาไม่ได้รักไม่ได้เล่น
ชีวิตน้องเนาะ อืมโดยโดยเฮาบ่รักบ่เล่มก็เฮาหาได้เงินเล็กๆน้อยๆเฮาก็ซื้อเอาเนาะ
เอ้ยไม่รักไม่เล่นไม่ติดเช่นมือยาวทุกข์ก็อยู่ทมทุกข์ยากก็อยู่ทมยาก
โดย โดยเนาะ
ได้ก็กินไม่ได้ก็ยา
อืม
ผูกก็ไม่มี
นางนี่ก็ อยู่แบบนี้แบบบ่ได้ไปทางใดอยู่แต่กับแม่นี่
อืม เออมันก็ไม่รักพี่เราอีไม่ได้จกรักจก
เออ
บ้านทางเมืองพี่เรา
อยู่แบบเงียบๆเนาะ
จะได้ละคอหมู่เขาจะได้เงินละแม่แล้วมันไปคุบหลังค่อยขอได้เงิน
โดย แล้วอยากเกิดว่าเราอยากได้แล้วก็ขอเอาโลด
ไม่ได้รักจากเธอขณะเขาคบนะบ่าวลูกนะบ่าวแล้วจะได้เงินนะบ่าว
โดย
แต่เฮ้อ
เอาให้บ่แหละ
ผูกนะบ่าวผูกอัน
เลยนะ
เออ เฮ้อเฮ้อผู้ชีพผู้เช่าแล้วไปได้ชิวกิน
เอา อืมใช่สะอันห้องน้ำห้องนายก๊อกแก๊กบ่ได้มีบ่
ไม่ไม่ไม่ได้ห้องน้ำทั้งนั้นนะ
โดยอันน้ำก๊อกหยุ่มน้ำประปาปีก็บ่มี
ไม่ไม่นะไปห้องหมู่ไม่ทันได้ไปลงน้ำหมู
โดยเนาะ
ไปตักน้ำหมู
โอ้
ไม่ได้พี่เหลือนะ
ก๊อกสูบก๊อกหยังก็บ่มีเนาะบ่มีหยังเลยเพิ่นบ่
ไม่มีพี่เหลือผมไม่มี
คือว่าแล้วบ่มีแล้วเนาะเพราะว่าอยู่เนี่ย
โม่ควายก็ไม่มีรถก็ไม่มีอยู่ที่ชื่อ
อยู่สองเฒ่าหลานยายพ่อแม่พี่น้องไอ้ลูกผัวก็บ่มี ว่าเพิ่นอันผัวแม่ก็ได้เสียไปแล้วแม่นบ่
แม่
เนาะ โอ้แม่ลูกอันผัวแม่เสียไปจักปีละ
สิบ สิบปีแหละ
สิบปี โดยป้าแสดงว่าอยู่กับหลานสองอันนี้ลูกเนาะ อยู่กับลูกสองคนจนฮอดสิบปี โอ้แม่มีลูกจักคนมัน
เจ็ด
เจ็ดคนแต่บ่มีไผอยู่นะแม่จักคนเลย
ไม่มีผู้อยู่จะคุด นะแม่ไปหมด
โดย มีแต่ผู้เดียวนี่
เออผู้เดียวแล้วมันไปไม่ได้แค่นี้ไปได้เขาก็นี่ป้าแล้ว
อันผู้ <laughs> ตีนมือแล้วก็บ่ผสมประกอบเนาะ
อืม
แบบ
เนอะ
เฮ็ดหยังบ่ได้แม่นบ่
เอ๊ะเร็วก็ไม่ได้
อ๋ออ่ะเขาว่าแม่เฒ่าได้ไผสิเลี้ยงบัดนี้อีนาง
อีกแล้ว
บ่เจ้าสิเลี้ยงแม่ไล่อยู่บ่
เล็ก เล้งนั่นแหละ
เลี้ยง เลย เรียกกันได้มือก็เฮ็ดบ่ได้บัดนี้ จับได้อยู่บ่มือน่ะ
ได้เกี่ยวข้าวก็ได้
ก็ได้หิวหนำ
ได้บ่อ่ะจับจับอยู่หะจับอยู่หะจับแขนตัวเองอยู่หะ
จับก็หยกยุ้ม
โอ้ได้แต่ซ้ำนั่นแม่นบ่
อืมยมยมคนก็เจ็บเบิกนี่
โดย แบบจับกับเฮายุมเอาเนาะแบบ
อืมยอมเจ็บเราได้
โดยเพราะว่าเอ้าเพราะว่าเฮามันจับบ่แน่นแน่ต้องใช้ความยวมเอาเนาะ
ก็มือ
โดย
เท้าก็เบิ่งเดียว
โดยโอ้ เบิดเบื้องนี้เนี่ยปกติแม่นบ่
เบิ่ง อืมไม่เป็นพี่เล็ก
โอ้มีมีมีแต่เบื้องนี้เนาะเป็นพิการเนาะ
อืม
โดยขาได้ค่ะขา
เบิ่งนี่การหนักหนักตีนพี่ดิ
โดยเนาะขาก็แบบ
อืม
จงๆเนาะแบบนี้เนาะ
หนัก อืมหนักเป็นแงง
โดย อืมโดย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 
ถือเกิบมาแล้วขาดถือเกิบมาขาดขาดแล้วมันคลิกเธอตีนถือ
อืม
คลิกปั๊บเอาละล้มเราเธอผู้เจ้าน่ะ
ล่มเลยบัดนี้
ล้ม
บัดเฮาย่างไปบัดมันอยากล่มล่มเลย
ตกเฮินวันนั้นเราตกเฮิน
โดยเนาะ
หิวพี่เหลือหุ่นได้
อ๋อ อ่ะ
จานอะไรก็ยันตกเอ็ดพี่เหลือ
ยันตกเนาะเพราะว่า
อืม
อันเฮือนหลังนี้ก็สิได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮือนซ่านของเมตู้เฮากันเนาะ เมตู้ยังก็ลืมเลย
ตุโลด
เมตู้รอดเนาะเฮือนซ่านมันคือพาแม่เฮียเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ขาดเป็นกระป๋องแป้งบ่แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเป็นเปียบเป็นรอยเฮ็ดหยังก็บ่ได้เนาะช่วยเหลือตัวเองเล็กๆน้อยๆเนาะ โดยก็สิได้บ่หลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วก็ ยายเราก็เฒ่าแล้วแก่แล้วจักปีแล้วแม่เจ้านะถามอายุกัน
โอ้ชีปิดที่แบบเบิ่งกับแม่กับผมลงหักกระโปรง้
โอ หกสิบเนาะ
แม่น่ะ
อันนี้ได้ผู้นี้ได้จักปีฉันสิบแปดปีบ่
แม่กับผมลง
โดยเนาะ
มันจะบุญ
อ๋อ
โมได้ผม
เอาเมียนพ่อซื้อเกลือเป็นนัวก่อนเด้อ
โดย
ทุ
โดยอ่ะทุเอาก่อนโดยเนาะมีน้องให้น้องพ่อได้ซื้อเกลือเป็นนัวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
นี่ เออเออจะดีมีแห้ง
โดย
วางเฮาขวางเป็นมานามมาในมีผู้ช่วย
โดย
ช่วยใหญ่ใส่ขาดทางเงินหาคำเฮา ลำมันลุยตัวนี้ต่อไปเด้อเฮาจะปรารถนาหาแต่เงินแต่คำ
สาธุเนาะ โดยเนาะฉะนั้นก็ห้าสิขอตัวเมื่อยแล้วแม่เด้อมันก็เซ็ตสวยเลยเนาะสบายดีเด้อเนาะ
เลย ไปดี
โดยนี่ก็สาวไล่ก็สิขอตัวลาแหละพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะคลิปหน้าพ่อกับสาวไล่ใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้องเลย
รู้ล่ะ
ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้สาวไล่เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเนาะ โดย